ปลา
อ้าว
ปลาในท้องครับ ตัวนี้กี่กิโล
แหม
ปลาบึกครับปลาบึก ตะเพียนใหญ่ โอ้ปิดสดๆเลยครับดูไปแล้วต้องตามมาดูเดี๋ยวไปซื้อไข่มา ผมไปตกปลาเองนะเมื่อกี้นี่
อ่ะมาแล้วค่ะลุงเด่นไปดูเขาตกปลาแต่เช้าเลย สวัสดีนะคะสวัสดีพี่ป้านะ IFC ทุกท่านค่ะ
มาแล้วครับมาแล้วครับพี่น้อง โอ้ย สนุกมากเลยปลาเยอะมาก
จ้ะ
เดี๋ยวตอนนี้แต่ว่าคนหาปลาเขายังไม่ขึ้นมาเดี๋ยวคนหาปลาเขาขึ้นมา จะพาไปซื้อปลากัน
ลุงเด่นบอกมาดูปลา
ปลากำลังจะขึ้นเขาเริ่มทยอยกันขึ้นนะครับเดี๋ยวพามาดูปลาหน่อย
ค่ะ
โอ้ ปลาในยักษ์
ไหนคะดูหน่อยป้า
ปลา
เธอ
โอ้เข้าจำกันครับเนี่ย
นี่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 
โอ้บาท250 บาทได้เยอะขนาดนี้เลยนะ
คุ้มแล้วเนี่ยเนี่ย
โอ้
ตัวใหญ่ค่ะแค่ไหน
บาท 250คุ้มโคตรเลย
ป้าเท่าป่าในอย่างไง
ตัวเดียวนี่ก็เหลือเฟือละ ตัวเดียวคุ้มละ
ลุงเด่น
คนได้ก็ได้จริงนะ
สุดบรรยายเลยนี่
มาแล้ว
เอาไปจ้างเหรอครับนี่
ตั้งนี่พอ
อ๋อ แม่เดี๋ยวผมไปช่วยผมไปช่วยไหม
เออเอาขึ้นมาสูงๆก่อนกวดตกน้ำ
ผมมาช่วยผมมาช่วย
อะไร
อ๋อถูกไข่อยู่ครับนี่
แล้วใครอยู่
ไข่เยอะไป
<laughs> ป้าขึ้นมาเลยป้า อ๋อลุงเด่นไม่ได้หานะแต่อยากช่วยเขา
เดี๋ยวโอ้ ปลา
<laughs>
ปลาในท้องครับ หลาบหม้อขนาดนี้นะ
ไปดูไปช่างดูค่ะ
ช่างไหนอ่ะ
เพ่ช่างเพ่ว่ะ
ช่างดู
โอ้ไม่ได้หาแต่ขอได้จับก็เอาเนาะ
4 โล 5 โลเลยมั้ง
สวยสวย
สุดยอด ปลาเริ่มขึ้นแล้วครับเดี๋ยวจะได้เห็นเยอะกว่านี้มีปลาบึกด้วยเขาบอก
เอาลองชั่งดูป้า
กี่กิโล
กี่โลเนี่ย
6 โลปลายป่ะ
6 โลเกินครับ
6 โลครึ่ง
6 โลเกิน
6 โลเกินพอดี6 โล 5
เอามาพอแล้ว
6 โลเกิน
พ่อ โอ้ตั้งพอแล้วเดี๋ยวจะเอาไปตั้งพุ่นตัว
พอได้ เจ้าไปปุ่นก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวเพิ่นสร้างนี่ก่อนสองตัวนี่มัน
ไอ้ลุงเขาเอาปลาแยกปลาไหมครับ
ผมไม่รู้ครับ
ถ้ามันได้แยกนะถ้าตัวนี้มัน8 โล 7 8 โล 4
ครับ
6 โลเกิน
6 โล 6 โลเกินเจ้า
กัน เนาะ
อันนี้นี่
แต่ว่าถ้าปลาสวยงามตัวนี้ได้ที่หนึ่งเนี่ยสวยมาก
อันนี้เปิ้นกะมีกะ งามสวยมากเลย
นี่
เหมือนปลาคาร์ฟนะ
ถ้าแข่งแบบปลาสวยงามตัวนี้นี่ ปลาไหนมาขายรถอะไรครับนี่
โล80อ่ะ
รถ80 บาท
น่าสนนะ
6 8 2 6 8เท่าไหร่
6 8 4 8
ขาด ที่สารตื่นเต้นกับเขาเดี๋ยวจะมีปลาบึ้งเลยครับ
เออนี่ปลาบึ้งนี่เนี่ย
ไหนๆไปดูปลาบึ้ง
ล้อนี่เนี่ยเจ้าของนี่เนี่ย
นะไปดูปลาบึ้งนะ
ล้อกัน มากา
ไหนปลาบึ้งไหนครับไปดูปลาบึ้ง
ผมคนเด็กปลาบึ้งเอา
นี่กำลังจะขึ้นอีก
โอ้โหยไม่รู้จะดูใครโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่ะ
ปลาบึ้ง
ลุงเด่น
ปลาบึ้งได้ทีหนึ่งแน่นอนนะนี่
อ่ะลุงเด่นเอาขึ้นไปดูหน่อย
เดี๋ยวเขาจะยกขึ้นมาเดี๋ยวแป๊บนึง
ตั้งก่อนเนาะ เดี๋ยวเพื่อนไปช่างหันก็ได้หรอก
อืม แหมลุงเด่น
เฮ้ยปลาบึก
จับแต่ลูกของเขาทั้งนั้นนะ
อันนี้ปลาบึกครับเราแบบนี้เนาะ
ปลาบึกกับปลาบึก
แล้วมันแตกต่างกับปลาสวายจะได้ครับตัวไส้นี่ครับนี่
มันบ่มีแค้วมีหยังเนี่ยนะ
มันมีฟัน
งั้นบ่มีฟัน
บ่มีฟันเนี่ย
อ๋อมันไม่มีฟัน
ครับมันบ่มีฟัน
มาดูมาดูมาดู
เราช่างดูช่างดู
ตั้งก่อนเนาะ
ช่างตัวนี้กี่กิโล
แหมได้จับของเขาแต่ตัวใหญ่ๆเลยนะ
ปลาบึกครับปลาบึก
ปลาบึกได้เท่าไหร่
ตัวนี้เบาอ่ะ
ได
5 กิโล
้ 5 โล
5 โลครึ่ง
5 กิโลเอาไปตัวนี้ไปนะ5
เกิน
กิโล เอาตัวนี้
5 โลครึ่ง
ซื้อเวลาของเด่น
กำลังดูเขาจะเอาตัวไหนดี
โอ้รับ
ได้เขาจะเอาตัวแหละ
เออ
5 โลครึ่ง
เอาป่าในไปสู้ดีกว่า
5 โล 4 5 โล 4
มันต้องเดี๋ยวถ้าได้ถึงที่มันจะไป
ครับ
เออเอากลับไว้ที่เดิม
โอ้ แล้ว ได้ไหมเนี่ยครับไปไหนหมดไป
ได้512ได้ก็ได้4นะ
ได้สี่ตัวแต่ตัวใหญ่เนาะป้าเนาะ
อ๋อ
ตัวใหญ่มันละ
ได้4 ตัวคุ้มอยู่ปลาบึกนี่เขาขายโลตัวไหนครับนี่
ปลาบึ้ง
ครับ
มึงว่า
นี่ปลาบึกก็มี
ปลาชกนี่นะเขาขายตัวไหน
เมื่อกี้เจ้าต้องขาย60-80นี่แหละ ครับ
ไอ้ส้มนี่นะ
ครับ
60เมื่อกี้เขาบอกเรา 60
เจ้า พี่ของพี่นี่แหละขาย60 บาทนะ แต่เดี๋ยวรอดูเจ้าอื่นขึ้นมาอีก <laughs> ไม่ได้มาหาเดี๋ยวมาลุ้นกับเขา
<laughs> นี่ เดี๋ยวเราจะซื้อปลากลับไปทำเมนูกัน
พูดปลาไปขึ้นห้าครับปลาขึ้นห้า
เดี๋ยวผมจะลากมือ
ขอดูหน่อยนะคะปลาอะไรบ้าง
ปลานิหลวงพูด
โอ้
จะลุง
อู้มีปลาลิมด้วย
ของไทยของไม่ไทย
ของอันปลานิลหลวง
นี่ป่านนี้มันอย่างมีลายจุดดำไม่ป่านนี้เป็นยังไงครับเนี่ย
มันน่าจะผสมกับอะไรอย่างมั้ง
นี่เรียกได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เยอะหน่อย
เย็นเย็น ได้ตัวเดียวอันกะ
คนเดียวคนนี้คนเดียวครับได้ปลาตอง
โอแค่นี้
ปลายี่สกปลานิล
ก็สนุกแล้วนะแม่เนาะ
แต่ว่าเจ้านี้ได้ปลาช่อนด้วยครับเน็ตเลย เน็ต
ปลาช่อนปลาช่อนเจ้านี่กับมันเนี้ย
ฮะ
เจ้านี่นะ
ของยายครับ
นะ
ของยาย
ไอ้
ยาย250 บาทได้แค่นี้ครับ
นี่กันนี่เจ้านี่เจ้า
อ๋อ
โอ้คนละเจ้านะ
เดียวกันนั่นน่ะด้วยกัน
อ๋อ
อ๋อ
500ครับนี่
อ่ะเจ้า
500นี่แค่นี้นะ
250
เรา250ก็ป่าแป้งหน่อยเจ้านี่ครับแต่เจ้า
ค่ะ
แปง
นี่โอเคอยู่
จะ
มาได้แต่คนบานไว้นี่น้องเฮ้ยบานไทยบานมัน
บอกขึ้นมาเดี๋ยวปัจจัยได้นะ
เออ
จะขี้ไก่แล้วนะพี่น้องบานไทยบานมันเนาะยี่ซกก็มี
เจ้า แล้วแต่คนเนาะ
ลาบมองท่านละป่านี่ครับป่าลาบพี่น้อง ป่าลาบ
อัน
เดี๋ยวรอดูไหลเจ้า
เนี้ย มีไอ้แงนอีน้อยน้อง
อ๋อแม่มันแค่ได้
อ๋อ
กับลาป๋า
กำลับป่า
เออเออแม่เนาะไทย
เบื่อกะฮะ
เบื่อเข้ากันดีขนาดครับ
บ่เบื่อเลย อ๋อก็นึกว่าเบื่อใหญ่
<laughs>
ลาบป่าแม่รอยมีนี่ให้หน่อยวะ
อ่า
ก็นึกว่าเบื่อไอ้ไหน
ไม่ได้ครับถ้ามาได้ถ้าแบบมีนี่มันไม่ได้ค่าเจื้อนะมันจะขาว
เออน่าเนาะว่ะ แล้วถ้ากินมาตอน
<laughs>
ตึงมีป่าก็ดินจำ
มาเจ้าก็มาใจล้ำนะ
ต้องกินแมลงเนาะ
กินมาแรงก็
เขาถ่าขนาดนั้น
เออมันเมียจ้างกะกินเมื่อวานเนี่ย
ครับ
มันขายอยู่นะเป็นเกตเดียวมันพอ
ได้เยอะมากปลาอะไรเนี่ยลุงเด่น
โอ้
ปลานน
ปลาน้องจัน
ปลา
จันนี่ยายศก
นอนจานตก
ยี่สก
ปลานี้
อ่า
ตัวใหญ่เลยเนี่ย
เออนั่นแหละ
ขอกลับมันดีครับเนี่ย
โอ
ไหนๆก็
้
ไหนๆกันไหนๆแล้ว
ไหน
มาได้ปลากระเปิ้ลกับขอกลับกระเปิ้ลนี่ปลา
อัน นี้ปลาอย่างก็ยีสกอีกนะ
นั่นมันมีกี่อัน
ยี่สกกับเขานี่
สดสดดูเขาอ้าปากเขาพูดด้วยน่ะหมูงับ
รถตัวไหนเนี่ยใหญ่ ตัว70 บาทครับ
70 บาท
สดๆเป็นปลาธรรมชาติเอาไปทำกับข้าวสุดยอด
อันนี้เป็นยังไงป่านี่ปลาลาบเนาะแม่เนาะ
เอาไปลาบ ต้มโอ้ปลาไหนก็มีครับปลาไหนใหญ่
ไปดูสิ ยาย
นี่ครัวลุงเด่นนะเนี่ยกันนี่
อะไรก็ก่อน
ครับ
<laughs>
แม่เคยดูอยู่เนาะ โอ้ขอกลับไปได้ไหมเนอะ
ความจริงใจเขาได้แค่
เป็นป่าไหนครับ
อันนี้ไข่แหมก้านี่
ใครน่าจะใคร
โอ้สวยขนาดเราเปิดอู้
ครับ ปีมันเคยดูแม่มันเคยดูอยู่ปอลุงเด่น
ไปดู
<laughs> นี่โอ้ได้นักขนาดนี้
โอ้นี่กี่เจ้าครับนี่
เจ้า เดียวเนี่ย
เจ้าเดียว โอ้ ยายนั่นได้ป่านั่น3 ตัวแต่ฮะน่ะ
<laughs> เอ็นดูขนาดนั้น
แม่ก็ได้ห้าตัว
ป
นี่อันนี้จะเป็นปลานิลนะจ๊ะเนาะ
ลาตอง 3ตัว
ปลานิลใหญ่
ปลานี้ไส้โลป่ายมั้งนะ
เดี๋ยวเขาได้ตัวขนาดนี้นะป่านนี้โต๊ะเอียไก่ยังโต๊ะอย่าง
ปลานี้ไส้โลกว่าโลกว่า
แบ่งแดดเดียวก็ได้
แดดเดียวก็ได้
มัน อยู่ไปข้างเลยกัน
ไปเดี๋ยวไปดูตรงนี้หน่อย
ไป
ไปดูแลเจ้าหน่อยขอบคุณนะครับ ลุงเด่นก็จะเอาอยู่แต่ว่ากำลังหาว่าจะเอาตัวไหนผมก็อยากได้ไซส์ใหญ่หน่อยอยากกินปลากระโห้วันนี้ป่ะ
ปลากระโห้เหรอ
เดี๋ยวผมอาจจะหาปลากระโห้ตัวใหญ่
น่าจะเจ้านั้นแหละถ้าเขาขายให้
ๆมันมีเยอะเขายังไม่ขึ้นกัน
บอ
คนที่เขาได้เขาไปขึ้นกัน
บางคนได้ตัวใหญ่เขาก็อุบไว้ก่อนเนาะ อะไรอ่ะ อันนี้อะไร
ปลาแว่น
อ๋ออันนี้ปลาอะไรนี่
ปลาแว่น
ปลากระจก
เอาไปทำแดดเดียวนี่
เออจะ
เจ้านั้นก็เอาขึ้นมาขายแล้วไปดูหน่อยไป
ไป
ปลาร้า คนกับนี้ฝาไม่พอ
ตูน
เขาเริ่มขึ้นกันแล้วมาดูมาดูมาดู
ค่ะ อันนี้มีปลาใหญ่ไหม
ปลาอย่างนี้
ยายขายไปแล้วตัวเป็ดโล
ไป โอ้ตัวแป้ลบปลานะครับ
ขาย
ปลากระโห้ฮะ ลบตัวไหนนะครับ
โล80
โอ้ปลากระโห้ไปแล้ว
โอ้ไปแล้ว8 โลเลยนะลูกเด่นเรา
โรงเรียนอยากมาตามซื้อปลากระโห้แล้วนี่
อันนี้มีแต่ปลา นี่
โอ้
ปลานิลปลา
เหลือปลา
ตะเพียน
เยซุก
พี่น้องว่าตะเพียนใหญ่ โอ้เป็ดสดๆเลยครับดู เป็นๆนะครับเป็นทุกตัว ปลานิลก็ปลานิลไม่เหมือนกับปลานิลตลาดนะครับปลานิลพวกนี้เอาไปต้มเอาไปแกงนี่มันลำครับมันเป็นปลา
อืม
ไม่ใช่ปลาเลี้ยงอ่ะปลาธรรมชาติเขาก็ว่ายวนแล้วเขาก็กินหากินตามธรรมชาติ
เนื้อ
อ้วนๆพี่น้อง
เนื้อมันก็จะแน่นเนาะ
กลับไปได้อยู่ปักมือกัน ปักมือเหี่ยกะที่บ้านเหี่ยเนาะนี่ปลานิลธรรมชาติครับจะอร่อย จะได้ปลากระโห้เนาะใครได้ครับยาย
ได้อ่ะ
โอ้ยายได้ครับตัวเดียว8 โล
เก่งเก่งเก่ง
ได้เงินกี่บาทนะ
ได้อยู่มันตก640 บาท
อ่า
ยายขาย 600
ตัว600นะ
เดี๋ยวรอลุ้นรางวัลอีกรางวัลที่สอง
อันนี้มีคนเดียวเหรอยายนี่
อันนี้ของตา
โอ้ เจ้านู้นเขาได้ปลาอยู่ ขอได้ปลาเนี่ยสองตัวเองเนี่ยเจ้านั่นแหละ
อันนี้ก็ของยายแกไปได้สองตัว
ยายได้ตัวเดียวก็บาท250ได้กำไรแล้วเนาะ ดีอยู่ดีอยู่ได้ค่าน้ำมันนะ
ปลากระโห้ โอ้นี่ตัวใหญ่อยู่นะลุงเด่น เอาไว้เนี่ย เรือเนี่ย อันนี้แต่ใดก็ค่ะ6 โลกว่า
โอ้ โห7 โลกว่าอู้ใหญ่อยู่นะ
7 โล
7 โล
โอ้มีกระตัวใหญ่ๆอ่ะ
ตัวกี้ 8 โลไปเนาะ
8 โล 4
โอ้โห มงนี่หวานปากก็โหใหญ่
พี่เขาก็ทีมงานถ่ายยูทูบเหมือนกันนี่พี่ช่องอะไรนะพี่
มักม่วนหาปลา
อ๋อช่องมักม่วนหาปลา
มักม่วนหาปลา ครับ
นี่ทีมงานเปิดทั้งนั้นเลย
ม่วนแต่ดูคนดูป่าใช่ไหมครับ
มักม่วนหาปลาได้บ่ได้บ่เกี่ยว
ลาก ได้มาเกี่ยวมักม่วน
บินหลัง
มีหลังพอนะ
มาเพิ่งพอ
ได้เจ้
มาหาปลาตุ้ย
โอ้สุดยอดเห็นไหม
เจ้า
นั่นคือเจ้าหนึ่งครับ
เอาขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย
น่ารักอยู่น่ารักอยู่ครับ ทีมงานคุณภาพมักม่วนหาปลาของแท้
ของแต่นี่
มักม่วนหาปลาครับวันนี้ทีมงานหมดครับ
แล้วก็ได้นักตัว
โอ้ทีมงานมันเยอะครับ
เออ
ทีมงานหมดเลย
โอ้นี่พะละ
วันนี้เนี่ยใหญ่นะ
ครับ
ครับ
ทีมงานนี่เก่งกี่คนไม่ได้มาเหลือครับไอ้นี่
นี่ก็แม่นครับ
แรงมาให้หมดหลายขวดที่เนาะ
<laughs> ลาบปลาก้อยปลา
โอ้เขาอ่านเป็นแกลลอนเขาไม่ได้อ่านเป็นขวดทีมงานนี่
<laughs> อ่านเป็นกันละ
อันนี้มือกล้อง
อ๋อนี่นะ
ครับ
อืม
ครับใครอยากเข้าไปดูได้ครับทีมงานมักม่วนหาปลาเขาหาปลาในเชียงรายเชียงใหม่ลำพูนลำพะเยาเนี่ยเขาไปหมดแหละ
จ้ะ ใคร
ไปหมดนะครับเชียงใหม่
เชียงใหม่ก็ไป
ได้กับม่วน
เขาไปขายในพระนมเรือเขาเนี่ยดูนี่1 2 3
บ้านปุ่นนะครับยังคำมันเนาะ
โอ้เป็นเจ้าคำเนาะ สุดยอดครับ
นั่นก็แม่นนั่นทำกันหนึ่ง
แล้วนี่ก็คงจะเอาไปลงที่ตลาดนะ
ครับมักม่วนหาปลาเหมือนกัน ทีมงานหมด
เอาปีกไปเชียงคำนะครับ
โอ้เป็นทีมงานเนี่ยมาด้วยกันทั้งหมดเลย ลุงเด่น ลองดูสิเอาอะไร
ตัวนี้
เอานะ
7 กิโลหน่อยนี่เนาะครับ
7 โลครับ7 โลพอดีเลย
ลุงเด่นจะเอาเมนูไปให้ตาเล่ทำแล้วค่ะ
แท็ก ครับนี่พี่น้อง
ได้แล้วนะคะ
ได้แล้วต้องตามมาดูเดี๋ยวไปซื้อไข่มา ผมไปตกปลาเองนะเมื่อกี้นี่
<laughs>
ไม่เดินมามันกระโดดขึ้นรถมา
มันโดดใส่ลุงเด่นเลยไหมมะ
โดดใส่เลย
มันรักลุงเด่นมาก
แมลงนี่ ต้องตามไปดูครับมัน8 โล 4 ตัวนี้ที่แรกได้อันดับหนึ่งของคนหาปลา
ค่ะ ค่ะ
แล้วมีคนได้ตัว9 โล
สายๆหน่อยเขาอุบอิบไว้ข้างในค่ะ
9 โลกว่าขึ้น ของเราก็เลย
เป็นอันดับสอง
อันดับสองแล้วก็8 โลกว่าให้ผมให้โรงเรียนอุ้มไปนู่นเลยนะ
แบกไปที่รถเลยค่ะนู่น ไปเลยไปเลย เหมือนอุ้มลูกเลยอะไป
8 โลกว่าเนาะเดี๋ยวแรงนี่ลากกันนะเลย
ค่ะ
ครับ
สะใจขนาดเลย <laughs>
มันต้องไม่ลงน้ำเชือกทางอย่างเดียว
เลย กี่ร้อยลูก
600ฮะ8 กิโล
ใครรถอะไรน่ะ
กิโล80
ลาบให้เกิ้งชูชี
ครับ
ใช่เกินว่ะ
8 โล 4ลดให้อยู่ยายก็ลดให้ไอ้4 ขีดเขาไม่คิดบอกลูกสาวเป็น FC อยู่
<laughs> อืม
ลูกสาวเป็น FC อยู่เชียงคำเขาเป็นทีมงานมักม่วนหาปลา
ขอบ ค่ะ
มีทีมงานเป็น10เข้าท่าเนาะ
เขาถ้ามาด้วยกัน
ถ้าลูกเด่นมีทีมงานอย่างนั้นนะ
สนุกเลยเนาะ
ถามว่าเย็นหนึ่งหมดกี่ขวดแกบอก
ไม่ต้องบอกขวด
ก็บอกอู้เป็นแกลลอนแน่นี่ <laughs> ทีมงานนี้เล่นกันเป็นแกลลอนครับไม่ต้องพูดเป็นขวดขวดสองขวดเนี่ยรอบเดียวหมด สุดยอดเลย
ไป
เดี๋ยวใส่อย่างนี้ไปได้ไหมเนี่ยเดี๋ยว
นั่นแหละก็บอกแล้วเอาผ้า
เดี๋ยว ยังไงเนี่ย เลยนี่ แหมแล้วให้อุ้มมาตั้งไกลตั้งไกล <laughs> เท่มากเลยน้องไฟ
ขายปลาจ้า
<laughs> ก็ถ่ายอยู่ด้วย มานอนแต่เมื่อคืนมารอซื้อปลาเขาได้แค่นี้นะ
ปลาก็โหตัว
เดี๋ยวมาดูนะครับพี่น้อง มีอีกวันหนึ่งเขาบอกบัตร1,800นะ
มา1,800ปลาเยอะมาก
พรุ่งนี้บัตร1,800นะครับวันนี้บัตร250นะครับแต่อีกวันหนึ่งบัตร1,800พรุ่งแล้วเขาบอกให้ไปพรุ่งนี้เย็นเดี๋ยวเราจะไปครับบ้านนานา แม่สาย
ทีมงานนี้เขาเก่งนะเขารู้หมดเลยนะวันไหนวันไหนนะ
ไป ถ่ายแวะถ่ายภาพนี่หน่อยเดี๋ยวอาจจะมีเสียงเพลงดังนะครับแล้วก็จะเดินทางกันเลยเนาะเดี๋ยวไปเราจะ
ไป
โอเค
ไป
ไปเลย ไปนะครับพี่น้อง พรุ่งนี้ไปดูบัตร1,800ครับจะอลังการขนาดไหนพี่น้องเนาะไป ตามน้องฝ้ายไปครับ ขึ้นหมดแล้วครับพี่น้อง ขึ้นกันหมดแล้ว9 โมงกว่า นี่ ได้เงินรางวัลอีกลุงคำเมื่อกี้เนี่ยเจ้าของปลานี่ครับ ได้เงินรางวัลแล้วก็ได้ปลาไปด้วย
ตัวใหญ่
นี่เขาก็ได้เหมือนกัน
ได้ตัวใหญ่ปะ
โอ้พี่น้องเอ้ยนี่ สุดยอดครับ
เจ้า
มันพูดไปไม่สายก็เปิดก่อนครับ
ไปอยู่เจ้า
ไปอยู่เนาะบัตร1,800ครับ
เจ้า 1,850
โอ้โห บัตรมันปลาอะไรมันแพงอย่างนั้นนะครับบัตร
มันแบบว่าบอมันแพงอ่ะเจ้าเขาก็มาหารกันลง
โอ้ อ๋อสุดยอดครับไป
มันบอเป็นแสนน่ะ
โอ้สุดยอด <laughs> ขอบคุณครับ
เจ้า
พรุ่งนี้บัตร1,800พี่น้องตามไปดูกันเนาะ โอ้ ไปแล้วปลาน้องไฟ กองแกง ไป
ดักป้า
เปิดประตูรถเลยสิ ก็นะพรุ่งนี้เราจะไปดูตอนต่อไหม
ไป
บัตร1,800ครับพรุ่งนี้น่าจะอลังการกว่านี้เยอะ ไม่รู้จะเป็นยังไงไม่รู้ก็ต้องรอติดตามนี่8 โลกว่าครับเดี๋ยวตามไปดูนะครับว่าเราจะไปทำเมนูอะไรกินกันพี่น้อง
นี่เอาไว้จังไดไว้จังซี่แล้วแต่
ไปอย่างนี้เลย
ข้าวก่อนข้าว
อุ้ยผาโท เดี๋ยวยกรถจักรยานขึ้นรถจักรยานไฟฟ้านี่ก็ใช้ดีเหมือนกันครับคือ เอาไปวิ่งถ้าอย่างนั้นเราคงจะเดินเหนื่อยพอสมควรอ่ะ เดี๋ยวยกพี่จะยกไหม
อ่ะ ยกเลย
แบตยังไม่หมดสักขีดเลย ข
ขี่ดีมาก
ี่อ้อม3 รอบแล้ว พรุ่งนี้แม่สาย เราอาจจะไปเที่ยวแม่สายด้วย
บ้านนานาอะไรสักอย่าง
บ้านนานาแม่สาย ม่วนอยู่เด้อเนาะ เชือกฟางอยู่ไหนเชือกฟางหลังรถไปไหนละ
อยู่ที่หลังรถอยู่ที่หลังประตู พรุ่งนี้เราก็ เอาของอะไรลงนิดๆหน่อยๆแล้วก็ที่เหลือขนกลับไปที่แม่สาย
เดี๋ยวเอาแบตไปชาร์จ เอาแบตไปชาร์จอีกแล้วก็ เดินทางกันต่อพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ เย็นนี้เรามาตามช่องลุงเด่นจะเอาปลาตัว8 กิโลเนี่ยไปทำอะไรกินกับน้าเล่รอติดตามด้วยกันนะครับเนาะก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วนะครับเปลี่ยนแมสทิ้งละโอ้โหร้อนมากพี่น้อง
<laughs> ค่ะ ค่ะ
อากาศตอนกลางคืนนี่หนาวแต่กลางวันนี่ร้อนนะครับก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับครัวลุงเด่น Family เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับลุงเด่นกับน้องฝ้ายขอตัวไปครับพี่น้อง
Family ค่ะ
ม่วนม่วนม่วนซื่นม่วนซื่นถึง พอเรามาถ่ายคอนเทนต์เรื่อยไงเริ่มรู้สึกอยากจะได้ยอแล้ว
อยากมายกกับเขาเราไม่ได้ลุงเด่น
แต่คิดว่าหลังจะไหวหรือเปล่า
ลุงเด่นไม่ได้หรอกสองครั้งเรียบร้อย
ครับ ไปแล้วครับพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ได้ไม่ได้เดี๋ยวรอดูด้วยกันพี่น้องไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีพี่ป้าน้าอาทุกท่านค่ะไปแล้ว